สวัสดีครับก็ วันนี้จะมีโอกาสมารีวิว ความเร็วนะครับ0ถึง100ในรถ Mercedes-Benz E 300นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เทสดูที่ความเร็ว0ถึง100นะครับว่าใช้เวลากี่วินาทีผมจะทดลองโดยใช้2โหมดนะครับ mode comfort แล้วก็ mode sport นะครับ โดย sport plus นี่ก็คง ไม่จำเป็นนะครับใช้แค่2โหมดเท่านั้นนะครับ ออก0ถึง100ใน mode comfort นะครับ1 2 3ไป โอเค ทีนี้นะครับ ใช้โหมดที่2นะครับ mode sport 0ถึง100นะครับ1 2 3ไป
โอ้รอฟรีเลย
โอเค